สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ
ขึ้นเรือให้บนเรือนั่นนี่นะ
วันนี้ก็มาทำบุญนะคะ ทำบุญที่วัด วัดหลวงพ่อโตนะคะ วันนี้เดินรอบนอกนะคะทุกคน ก็ไปทำบุญมาแล้วค่ะ ไปทำบุญมาแล้ว ดอกหยังน้องามแท้นี่ อันนี้คือ ทำประดับนะคะ ดอกไม้กระดาษ
เกินก็ได้
สวยงามค่ะทุกคน เข้าวัดก็ ร่มรื่น
ก็ทำตามที่เขาบอกว่าที่นี่เขาจะเป็นอาชีพของเขา ที่เขาจะรู้ว่าแนะนำญาติโยมมาทำก็ต้องทำแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น แล้วถ้าว่าหลงทางเขาจะบอกให้ เวลานะ ก็เวลานั้นก็ฝากบอกพระแม่คงคาไว้ นะว่าเอาอัฐิแม่มา ให้แม่เขาบอกไป สู่ที่สุคติ ไปสู่ที่ดี บางทีพลาดไปอะไรไปก็
รามเกียรติ์นะคะภาพฝาผนัง
ยกโทษให้หมด
สวยงามค่ะ
เออ แต่อันนี้ ไม่ต้องแม่เหรอ เออแล้วเรื่องจบได้
อืม ปลาคาร์ฟปลาสวยงาม อันนี้บริเวณในในวัดนะคะทุกคน ดูค่ะ โอ้เสียงโทรศัพท์ ฮัลโหลค่ะ เอาใส่รองเท้าแล้วก็เดินมาด้านหลังแล้ว หาหาหา หาพวกเจ้าบ่พ้อแหม ติ นี่เนี่ยย่างมาเอ่อใส่เกิบมาก็ย่างตรงมาเลยจ้ะแล้วก็เลี้ยวเอ่อเลี้ยวซ้ายมือ เนี่ยเนี่ยบ่แม่นทางหน้าเด้คันย่างไปทางหน้ามันก็ไปหารถแม่นบ่ล่ะ บ่แม่นย่างย่างมาทางพี่ทางตะวันตกพี่ แล้วก็เลี้ยวขวามือหม้อง หม้องนั่นน่ะ เนี่ยมันมีทางยางเนี่ยเห็นบ่ยางตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เนี่ยยางลงมาข้างล่างเนี่ย แม่เนี่ยเนี่ยปลาคาร์ฟเนี่ย เคยเห็นบ่ปลาคาร์ฟ แม่นมาทางไอ้นี่ทางคลองน้ำแล้ว บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่ถึงนั่นแหละแต่ก็มันใกล้ๆนี่ล่ะค่ะกำลังถ่ายปลาคาร์ฟอยู่ เนี่ยย่างมาก็สิเห็นดอก โอ้ยปลาคาร์ฟสวยงาม สวยงามมากเลยค่ะดูนั่น โอ้ยนี่มีอาหารให้ไม่รู้ว่าให้อาหารได้หรือเปล่า ดูปลาสวยงามนะคะพี่ๆเพื่อนๆโอ้ตัวใหญ่ๆค่ะสวยงามมากค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูท่าน้ำนะคะให้ดูปลาสวยงามก่อนโอ้โหตัวใหญ่มากข้างล่างน่ะทุกคน โอ้ย สวยงามอีหลีค่ะพี่น้อง มีต้นไม้มีนั่นล้อมค่ะพี่น้องค่ะ งามอีหลีค่ะปลาเล่นน้ำ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง งามอีหลีค่ะ ไปค่ะไปต่อ เป็นวัดที่ร่มรื่นใหญ่ใหญ่มากค่ะสวยงาม อืมห้องน้ำอยู่ข้างในโน่นหาห้องน้ำ เมื่อกี้หาห้องน้ำอยู่
หนูจะตามลุงไป
ต่อค่ะนู่นมันดอกอะไรคะพี่น้องน่ะ ดอกเหลืองๆสวยจังเลย เห็นดอกไม้ไม่ได้ คนชอบดอกไม้ จะเป็นดอกไม้ดอกต้นไม้ก็ชอบค่ะ ในวัดนะคะในบริเวณวัดรอบนอกอันนี้รอบนอกนะคะไม่กล้าถ่ายรอบในค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ไอ้ ดอกเข็มติ ต้นคือไงเถอะพี่น้อง แม่นบ่ค่ะ ปาด ฮะ ดอกเข็มติค่ะพี่น้องแม่นบ่ บ่แม่นดอกเข็มต้นหยังค่ะพี่น้องดอกเหลืองๆงามๆเบิ่งค่ะ โอ๊ยไก่รถเพิดดังบ่เนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง สวนตะวันนะคะโอ้ยผีเสื้อ สวยงามมากเลยค่ะ ไปค่ะ อ๋ออาหารปลาตรงนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆ บริเวณวัดกว้างมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ปุ่น ปุ่นคนขับรถมาแล้วค่ะคุณพ่อใหญ่ มาแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ อันนี้คือเอ่อ หลวงพ่อองค์ใหญ่อยู่เด้อค่ะ สวยงาม อันนี้คือเขาจะไปลอยไอ้นี่นะคะ นี่นั่งเรือนี่ได้นั่งเรือ ว้าว นั่งเรือร่องได้นะคะเนี่ย อุ้ยปลาค่ะ ว้าว ดูค่ะทุกคนทั้งนกพิราบ ทั้งปลานะคะว้าว ปลาตัวใหญ่ๆเลยค่ะดูค่ะ เต็มเลย เต็มเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ดูค่ะ ดูค่ะ นู่นนะคะเขาให้อาหาร ปลาเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นปลาอ่าอะไรนะ ปลาตัวใหญ่ๆอ่ะ เยอะมาก ปลาสวายค่ะเออใช่ใช่ใช่ปลาสวายนะคะดูค่ะดูตรงโน้นไปซูมให้ดูค่ะ นี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน อันนี้เขตหวงห้ามนะคะเขตเอ่อ ในเขตบริเวณวัดเนาะค่ะ รอบวัดทางโน้นตรงข้ามนั่นก็เป็นวัดนะคะทุกคน โอ้ยสวยงามดูปลาตรงนั้นค่ะพี่น้อง เห็นปลาทั้งนั้นด้วยค่ะพี่น้อง คน ว้าว ไปค่ะทุกคน เดินไปเที่ยวนะคะ
เหลืออีกสี่กิโล ใช้เรือได้นะคะ
อ๋อนี่ค่ะ ดูค่ะบริเวณวัด ดอกนั่นแม่พี่น้อง สีเหลืองงามงาม สวยงามค่ะ อันนี้เขาก็ประดับ ประดับด้วยดอกไม้ทางเดินนะคะ สวยงามมากเลย ทำสวยมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ อันนี้ก็เขตวัดทั้งนั้นนะคะทุกคน เขตวัดทั้งนั้นเลยค่ะ สวยงาม ว้าว Oh my god see fish they have a lot. ว้าว พี่น้อง ลองไปถ่ายบางหันปั ดปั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 ด
Il est, il est où, ouais. Il est où, ouais. Il est
ปัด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  ปัดพี่น้อง เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างก่อนค่ะ จะว่าข่อยเด้อข่อยเป็นคนบ้านนอก <laughs> คนบ้านนอกเข้ากรุงบ่เคยเห็น จะว่าข่อยเด้อปาด แม่นแม่นโอ้ยเว้าถูกพ่อใหญ่ <laughs> เว้าถูกต้องแล้วค่ะ <laughs> ครั้งแรก ครั้งแรกเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องพู้นน่ะปาด อันนี้ปลาปลาหยังน้อปลาสร้อยปลาตะเพียนค่ะ ปาด หลายอีหลีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นก่อน หลายคักหลายแน่ หลายกระดอกกระเดี่ยพี่น้อง มีแต่ปลาเด้อค่ะ ทางใดกับปลา ทั้งพี่กับปลาค่ะ ให้ดำไปเบิดพี่น้องพุ่นน่ะ ตลอดแนว ในน้ำนี่สงสัยปลาทั้งนั้นเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ เดี๋ยวสิไปขึ้นหม้องจั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เพิ่นก็ซื้ออาหารปลาให้ปลาเนาะค่ะ ป๊าดพี่น้อง พุ่นน่ะ ข้อยคือมาเหลือใจแท้ โอ้ย พี่น้อง ปลาเด้อค่ะปลาเด้อค่ะปลาสวาย ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อันนี้ใช้มือถือนะคะไม่ได้ใส่ขากล้อง พูดน่ะ หลายอีหลีค่ะพี่น้อง ปลาโอ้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 ย น้ำ โอ้ยพี่น้อง หลายคักค่ะ โอ้ย ขับกันเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย อยู่ใกล้ไม่ได้น้ำกระเด็นค่ะ ปาด หลายขนาด ให้น้ำให้ดำไปเบิด โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ปาด โอ้โห ปลาสวาย นกพิราบก็เยอะค่ะทุกคน โอ้ยเขามาให้อาหารนะคะ เยอะมาก สวยงามจะนั่งเรือจะล่องเรือก็ได้นะคะล่องเรือชมบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะเขาก็ซื้อขนมปังตรงนั้นนะคะซื้อขนมปังให้ปลา อันนี้ก็ อายุยืนยาว บริวารซื่อสัตย์นะคะ จิตใจเข้มแข็ง ผิวพรรณงดงาม ร่างกาย อะไรน่ะ ก้าวหน้า ไป นี่นะคะบริจาคได้ค่ะตามศรัทธาเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เบิ่งค่ะไปทางใดก็มีแต่ปลาสะออนปลาไอ้นั่นไหมค่ะพี่น้อง ปลาสอย ปลานี่กันหลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้อง คุณนะคุณนะ คุณนะเพิ่นให้อาหาร เรือออกก็กระเพื่อมปลาพี่น้อง เหมือนปลาดุก <laughs> แต่ไม่ใช่ปลาดุก หุ่นฝรั่งก็คนรถนั่งอยู่ทั้งหุ่นเลยค่ะ <laughs> พ่อใหญ่ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ้า หุ่นน่ะทั้งปลาสอยทั้งปลาสวายเด้อค่ะ โอ้ย ปลาปลาตะเพียนไหมพี่น้อง ตัวงามคักค่ะ แอดลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching my clip video.
นี่ใส่มวยนี่มันเหลือ
สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ว้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลานี้